Come on, hey mommy, come on, hey daddy, 이리 와서 얘들 좀 봐. Come on, hey sister.
สวัสดีค่ะ พี่ตูนนะคะ tuniez83 นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนน้องๆนะคะเฟรชชี่แต่งหน้ากัน ก็เน้นความ สดใสนะคะของสาวๆ คือจากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยก็ ผ่านเฟรชชี่มาประมาณสักเกือบ10 ปีแล้ว แต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่า เวลาเรามองเด็กๆเนี่ยเราอยากให้แต่งหน้าใสๆดูสะอาดตาดูหน้ามองหน้าค้นหามากกว่าที่จะแบบโบ๊ะหนาบางทีมากจนเกินไปบางทีเราก็แบบเฮ้ยถามจริงนี่คือเด็กมหาลัยเหรอบางทีขึ้นรถไฟฟ้าเงี้ยเจอเด็กมหาวิทยาลัยนะคะแต่งหน้าแบบจริงจังมากคิ้วแบบเป๊ะตาบล็อกแบบโหแทบจะ smoky eye เลยเราก็แบบ โอเคเด็กสมัยนี้ก็ค่อนข้างแบบจัดเต็มสงสัยว่ามี skill การแต่งหน้าขั้นเทพนั่นเองก็เลยอยากจะโชว์ฝีมือแต่ว่าเอาจริงๆแล้วตัวรู้สึกว่าเรามีเวลาอีกเยอะที่จะแต่งหน้าแบบ เข้มขนาดนั้นนะเวลาไปมหาวิทยาลัยแล้วก็แบบแต่งใสๆพอดูแบ๊วดูคิคุดูน่ารักก็พอแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะไม่ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยอุดตันแล้วก็กลายเป็นสิวนะคะก็วิธีการแต่งหน้าไปชมกันเลยค่ะ จะเปลี่ยนลุคคุณป้าวัย32ให้กลายเป็นเด็กมหาวิทยาลัยได้ไหม แบบได้ไหมก็คงพอได้เพราะว่าหน้าก็ไม่ได้แบบแก่มากคิดเอาเองว่าไม่แก่ อ่ะก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะขั้นตอนสำคัญเลยก็คือเราต้องลงครีมกันแดดหรือว่าถ้าใครไม่ชอบลงอะไรเหนอะๆนะคะตอนนี้ก็มีพวกสเปรย์กันแดดมากมายหลายยี่ห้อเลยก็อันนี้เป็นยี่ห้อใหม่ Bounce นะคะ Bounce Sun Spray ก็ฉีด คือนางบางมากจริงๆ เหมือนไม่ได้ทา แล้วก็ มาที่อันนี้นะคะเป็นเบสที่จะช่วยทำให้หน้าเราฉ่ำวาวมากยิ่งขึ้นนะคะ เบสยี่ห้อชิฟุเระนะคะเป็นของญี่ปุ่น จากนั้นนะคะเราก็จะลงแป้งกันเลยนะคะก็ ด้วย budget น้อยๆของนักศึกษาอย่างพี่ตูนี่เนี่ยนะคะก็ใช้มาเป็นแป้ง Mille นะคะตัวนี้ช่วยได้ทั้งปกปิดรอยแล้วก็ทำให้ผิวเนียนขึ้นด้วยนะคะ
조마조마해 조금이라도 널 놓칠까.
지금 이 순간 Come on 나를 봐봐. Come on 넌 is 뭔들 이제
เอาละค่ะมาถึงขั้นตอนของคิ้ว ตูใช้เป็นอันนี้ liner อย่าเพิ่งงงว่าทำไมถึงใช้เป็น liner นะคะ เพราะว่า liner แบบ crayon แบบนี้ มันสามารถติดทนนานแล้วก็ ให้สีที่แบบโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูเทคนิคกันดีกว่า
몸매도 얼굴도 시선 같아. Hey Mr. M M O P O 나 지금 너 때문에 혼란스러워. 제발 누가 나 좀 알려줘. Come on 넌 is 뭔들. Come on hey mommy. Come on hey daddy. 이리 와서 얘들 좀 봐.
และจากนั้นนะคะก็จะมาใช้ โฟกัสนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมาใช้ตัวเป็น Tree Concept Eyes นะคะ เป็น Eyeshadow Stick สีโทนทอง เพื่อ ทำให้ตาดูแบบว่า สดใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็วาดใต้ตาด้วยนะคะ อีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ก็เอาเป็น eye shadow หรือว่าเป็น shading stick เนี่ย ทา
좀 알려줘. 월화수목금토일 난 매일매일 너를 생각해. 넌 나를 생각해.
ปัดมาสคาร่านะคะก็ ใช้เป็นของ Dejavu Lash Knockout นะคะ สำหรับตาเสร็จแล้วนะคะ ก็ เลื่อนกันมาที่แก้มบ้างนะคะ แก้มก็ถ้าใครชอบอะไรที่เป็นแนวใสๆแบ๊วๆนิดนึง ก็ใช้เป็นครีมบรัชได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบชอบให้มันดูแบบ มีอะไรบ้างบางอย่างเสน่ห์ความวิงนะคะ ก็ อาจจะใช้เป็น blush on แบบที่เป็นชมพูนูดนิดนึงนะคะ แต่ว่ามีประกายวิงวิง อันนี้ตูนใช้เป็น สี Pink Dust Sky New Mexico นะคะ Star Gazing ของ ยี่ห้อนี้ค่ะ Passion Ville สีแบบนี้ ปาดบางๆนะคะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวคนจะตกใจ ใสๆค่ะ หน้าแก้ม เกือบเสร็จแล้ว แล้วก็มาที่ลิปนะคะลองดูกันก่อนทาลิปนะคะ นี้ตูนใช้เป็นของ Sephora ตัวนี้ ไว้ เป็นลิปกลอสลิปบาล์มบำรุงนะคะ จริงๆในช่วงระหว่างแต่งหน้าเนี่ย เราควรจะบำรุงริมฝีปากกันไป พลางๆได้นะ แล้วก็มาใช้นี่ค่ะ Merrezca สี 202 นะคะ ทาและใช้ นิ้วเกลี่ยบางๆนะคะ เราจะไม่เน้นสีสัน เพราะว่า อยากจะดูใสๆนะคะ ก็ใช้เกลี่ยเพื่อให้ได้สีที่แบบ ซอฟต์ลง บางคนก็ถามว่าพี่ตูนคะมีรอยสิวทำยังไงดี ต้องกลบด้วยคอนซีลเลอร์อะไรดี ถ้าเป็นรอยแบบ เล็กๆน้อยๆ มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ก็ไม่ต้องกลบปล่อยมันไป มันเป็นธรรมชาติของผู้หญิงนะ แต่ว่าโอเค ถ้าไม่มั่นใจก็ คอนซีลเลอร์จริงๆมันมีหลายแบบมาก ถ้าสมมติว่าเป็นพวกรอยสิวเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ที่เป็น ดินสอ crayon หรือว่าเป็นเนื้อครีมนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าแพนด้าใต้ตาก็อาจจะใช้เป็นแบบเนื้อที่ค่อนข้างเป็นเซรั่มนิดนึง เพื่อที่จะได้แบบ ไม่ตกร่องไม่ crack นั่นเองนะคะ ก็เกือบเสร็จแล้ว เหลืออะไร มันคืออันนี้ค่ะ ก็คือการลงไฮไลท์นั่นเอง อยากจะหน้าฉ่ำนิดนึง แต่ว่าดูสภาพอากาศก่อนนะคะ ที่จะฉ่ำ เพราะว่าถ้าฉ่ำแล้วเนี่ย สภาพอากาศร้อน ทุกคนก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยอีนี่หน้ามันแน่นอน โอเค อันนี้ใช้เป็น Espoir นะคะ เป็น Dewy Face Glow ก็ แตะตรงบริเวณที่เราต้องการให้มัน dewy อย่างเช่นสันจมูกนะฮะ ช่วง หน้าผาก จริงๆหน้าผากเป็นคนหน้าผากกว้างมาก พี่ตูนนี่ไม่ควรจะลงหน้าผากอีกต่อไป แล้วก็นี่ค่ะ C curve C curve คือบริเวณนี้ เห็นหรือเปล่า การลงไฮไลท์ตรงบริเวณช่วงนี้นะคะ มุมจะงอยปากเนี่ย ทำให้ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น โอเค
이 들고 우리들 사이 딱 맞는 타입. Come on 거기 미스터 Come on 이리 와봐. 조용히 속삭여줄래. Hey 거기 미소가 예쁜 남자 너 날 미치게 하는 그런 남자. 몸매도 얼굴도 시선 강탈.